มาแล้วเชียวต้องไปเลี้ยวตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงที่ Google Map บอกแต่ว่าเห็นมันถนนมันเล็กก็เลยไม่กล้าเลี้ยว
คือต้องกลับไปอีก
ต้องย้อนกลับไป อีกรอบ
หลงทางจ้า ที่ชุมชนอะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับผม EP นี้นะครับผมเรามีแผนนะครับไปนอนกางเต็นท์นะครับ2วัน 1 คืนนะครับกันที่นาสะอุ้งภูทับเบิกนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นที่ยอดฮิตนะครับ เพราะว่าจะมีเส้นถนนลอยฟ้านะครับ ที่เขาเรียกกันว่าสันหลังมังกรนะครับภูทับเบิกนาสะอุ้งอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ผ่านเส้นนั้นนะครับ เพราะว่า Google Map เนี่ยให้เราไปขึ้นทางด่านซ้ายทีหนึ่งนะครับ เส้นด่านซ้าย ซึ่งที่เรามาเส้นด่านซ้ายเนี่ย ก็มีเลี้ยวผิดด้วยนะครับ Google Map แนะนำไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าเราเห็นเป็นทางถนนเล็กๆ และเราเลี้ยวไปนะครับ ก็เห็นเป็น ถนนที่เล็กกว่าเราก็เลยไม่ได้เลี้ยวไปตอนแรกนะครับ แต่พอมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ให้ Google Map ให้เราเลี้ยวไปที่สะพานนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่วิ่งได้เส้นเล็กๆมากเลยนะครับ เราก็เลยไม่ได้เลี้ยวไปต้องย้อนกลับไปทางเดิมอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามรับชมอีกทีนะครับ
มีร้านค้าด้วยนะคะ นี่ถึงแล้วได้วิวสวย 360 องศา ทำไมแม่ไม่ลงไปเดิน
สวัสดีครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับผม ก็ทริปนี้นะครับเรามากันที่นาสะอุ้งภูทับเบิกครับผม แต่ไม่อยากจะบอกว่า <laughs> 5 โมงเย็นแล้ว เพิ่งจะถึงครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรีบกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวมืดค่ำนะครับ
แล้วบรรยากาศคืนเกิดตอนเช้าฝากนะคะ เราดูด้วยนะ นี่นะคะพระอาทิตย์ตกแล้วตอนนี้เวลา 5:54 แสงอาทิตย์ไปหมดแล้วค่ะ บรรยากาศสองฝั่ง นี่แต่เราก็ยังกางไม่เสร็จนะคะ <laughs> เพราะว่าเรามาถึงช้า นี่นะครับ บรรยากาศ
อันนี้นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับผม ที่นาสะอุ้งนะครับ ไร่วิวสวย 360 องศานะครับ นี่จะมี3เต็นท์นะครับวันนี้ อันนี้เต็นท์เล็กเต็นท์เดิม แล้วก็เต็นท์ใหม่ครับผม นี่เต็นท์ใหม่ เพิ่งไปซื้อไปถอยมาดีแคทลอนมาเลยครับ นี่ อันนี้นะครับผมเต็นท์ใหม่ของเรา ประเดิมนาสะอุ้ง วันนี้3เต็นท์ครับผม อันนี้มุมอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เราได้แปลงแรกเลยนะครับแปลงแรก แล้วก็อันนี้จะเป็นฟังวิวนะครับ ไม่ได้ถ่ายวิวให้ดูเลยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค
ไม่ โอ้โห ทำอะไรอะ
หมูเกาหลีไง
ฮะ ทำอะไรครับคุณ
หมูเกาหลี
โอ้โหเกาหลีเลย หมีเกาหลี
หมู สกะสไตล์ เกาเลียนโคเรียน
โคเรียนดำปี กินมากนะครับ อันนี้นะครับพูดเรื่องฮิป ฮอป แรปเตอร์
จริงสองตัวนี้ผมมีเนี่ย
ฮิปฮอปแรปเตอร์หนักแล้ว2 ชั้นแล้ว ใส่หมวกใส่เสื้อ จ้ะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่ม
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเองค่ะ แต่ว่า ก็เริ่มเห็นดาวบ้างแล้วนะคะนี่บรรยากาศตอนกลางคืนอันนี้จะเป็นวิวเมือง แสงไฟ หนาวมากเลย กี่องศา
น่าจะมี17 18ได้มั้ง
15 16 ประมาณเนี้ยค่ะ ฟิน ถ้าใครมา ภูทับเบิกก็ขึ้นมา นาสะอุ้งนะคะแนะนำ
เสียดายมาไม่ทันวิวตอนเย็น
ใช่
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยถ่ายวิวให้ดูไม่รู้พรุ่งนี้ลุ้นจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปทำหมูกระทะกินก่อน
ใช่
ที่บ้านก่อน
โอเค อันนี้นะครับผมจะมีอันนี้นะครับจะมีวิวให้แบบถ่ายไปชมฝั่งเขาด้วย ฝั่งภูเขานะครับ บ้านนาสะอุ้ง ทำอะไรอะ
ถ่ายรูป
ระวังร่วงเด้อ
ไอตอนขึ้นก็ได้ตอนลงสวย
ระวังร่วงเด้อ
ไม่อยู่ ถ่ายวิวให้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ บึงบ้านนาสะอุ้ง <laughs> ร้านขายของชำค่ะ จะบอกว่าบนนี้มี ร้านของชำนะคะ มีขนม มีข้าวไข่เจียว มีมาม่า มี อะไรนะ ไข่ลวก คือไม่ต้องห่วงเรื่องการกินเลยนะคะ เปิดถึงตี 1ชอบมาก
เบียร์ก็มี
เบียร์ก็มีน้ำแข็งมี
เครื่องดื่มก็มีขนมก็มี
คือขึ้นมา
มาม่าก็มี
ไม่อดตายอะค่ะ เจ้าของร้านน่ารักเลยพูดจาไพเราะ
อันนี้นะครับร้านค้า กินอะไรอะ
ไข่ลวก
ไข่ลวก
สองฟอง
2 ฟอง ฟองละ10 บาท ร้อนๆเลย สดชื่น ไหน นี่ครับผม สวัสดีเช้าวันที่2นะครับที่นาสะอุ้งนะครับผม ตอนนี้เวลา 7:42 จะ 8 โมงแล้วนะครับผม อากาศกำลังเย็นสบายเลย เมื่อเช้าแต่ว่าเมื่อเช้าไม่มีทะเลหมอกนะครับ แต่ว่าทันดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ แต่ว่าถ่ายไม่ทันเลย ลงมาช้าไปหน่อย อากาศกำลังเย็นสบายนะครับผม
ไม่วิวนะคะ ไปถ่ายรูปกัน ไป เดินไปสิ
โอ้
ฉันแม่ไปถ่ายรูปอ่ะ ตรงนู้นสวยอยู่ แม่ถ่ายรูปนู้นนะ ฮะ หนาวมาก เอาเดินได้มั้ยน่ะ
ตอนนี้เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับออกมาจากลานกางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวว่าจะไปแวะคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานผ่าน แต่ว่า ไม่ได้แวะเพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูว่า จะวิวจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้นะครับผมเรามาที่ คาเฟ่นะครับผมบางเวลาคาเฟ่นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นนะครับที่เรามาจาก นาสะอุ้งนะครับ แล้วก็ ไปนู่น ที่เรามาเมื่อวานก็คือไปด่านซ้าย ก็จะไปทะลุด่านซ้ายได้แล้วก็ออก เชียงอะไรนะออกจังหวัดเลยได้เลยนะครับก็จะอยู่ ระหว่างทาง ก็ตรงนี้ วิวสวยมาก อันนี้คือวิวของคาเฟ่นะครับ นี่วิวสวย บางเวลาคาเฟ่นะครับ ก็จะเป็น เมนูของเขา
เอาอะไรเปล่าสั่งกันหมดแล้วนะ
เหรอกินกับตัวเองก็ได้
เออย่าใส่อะไร หลังละ500นอนได้ไม่เกิน4 คืน
4 คน
อ๋อ4 คน
4 คืนอะไรหลังละ 500มันคิดเป็นคืน
โอ้ คิดเป็นคืน ไม่แพงนะนอนได้ไม่เกิน4 คน
นี่ของเขาเหรอ
ใช่ใช่ บางเวลาคาเฟ่ค่ะ มุมนี้ก็สวย
อันนี้นะครับผม เกือบน้ำมันหมดถัง <laughs> เกือบกินข้าวลิง อันนี้เรามาออกด่านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทางภูทับเบิกรถติดมาก
ติดมากแบบ
ติดไม่ขยับเลย
ติดถึงยอดเขาครับทุกคน แล้วก็รถผมกลิ่นไม่ออก ก็เลยถือจังหวะพักพอดี
โอเค เดี๋ยว9 โลน่าจะมีปั๊มแหละ เดี๋ยวเข้าไปตรงโน้นก่อน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริป Camping กางเต็นท์ 2 วัน 1 คืนนะครับ ที่นาสะอุ้งภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่หลายๆคนนะครับเรียกกันว่าสันหลังมังกรถนนลอยฟ้านาสะอุ้งภูทับเบิกนะครับ กางเต็นท์ที่นี่วิวสวยมากๆนะครับ แล้วก็อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ หากใครมองหานะครับผมกางเต็นท์บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ ที่ไร่วิวสวยนะครับ 360 องศานะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามช่อง Im GO OK กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ